อ่านว่าคือ
มามา บรรยากาศนึ่งปลา
อืม
แจ่วพริกใหม่ มีปลาช่อนปลาตอง ปลาค่อปลาตอง
ต้องโดนไหนใส่สองฟีดไว้
อืม
เพราะว่าให้มันห่อไปมันก็ยังจมไว้อยู่ เอาแบบแม่เฒ่า
ไม่หน่อย
อืม
หมองนั่งนี่ก็บ่เข้าก็ยื้อจนน่ะดากขายสามโมงเอามันคิดกัน
ปลาค่อนั่นล่ะ ตาสาพู้นบ่
อืม
ตัวจ่อยเบิด <laughs>
เออให้กิน
อืม เหลือหลายบ่ล่ะแม่
บ่แล้วบ่ตะตัว
อืม เหลือโตนมา
เอามาแผ่มักไว้สปริง
อืม
เขาก็โลละร้อยกว่าเพิ่นเลยคันแพง
พู้นแหล้ว อิหยังก็ตั้งแพงเบิดน่ะคุมื้อนี้
อ้าวเอามาให้เงินเนาะ
เนาะ
อืม ใช่มะเขืออยู่ข้างใต้
อีพ่อคือบ่หยิบอาหารอีสานแหน่วะ
โอ้ยบ่เท่านั้นคันเห็นศีลกับอัน เป็นแบบนั่นสิ
บ่ได้กินหมูน้ำตกโดนแล้วเว้ย เนาะ เนื้อน้ำตก อือ
ของไปกินข้าวนอกบ้านซะบ่มึงซึ่งบ่กินข้าวนำหมู่เลย
ถ้าบ่มีศีลมีหยังนั่น
ไปกินไสล่ะมื้อคืน
จักละบ่จัก
อีพ่อ
ไปเอื้อน
บ่ เลาเฮ็ดหยังกิน
น่าเอิ้น
โอ้
อ๋อ